Laalope รีแอคชั่นวันนี้เราอยู่กับ Aquaman 2 Lost the Kingdom จะเป็นยังไงไปดูกัน
ไปเลย
4 years ago, I was basically unemployed. A wanderer
ทำไมถึงตกงาน
with no home.
<laughs> ยังเท่อยู่
But now, I'm a husband and a father.
อุ้ย
มีลูกแล้วภาคนี้
มีลูก
โอ้ยน่ารักจัง
And I wouldn't have it any other way.
<laughs> ว้าว
แฮะ
อันนี้เป็น Aqua Baby
อ่าก็คือน้องก็จะมีพลังเหมือนกันเนาะ
My job wasn't than y'all.
ใช่ใช่พี่โหเมื่อกี้นี่คือคนแสดงโบบาเฟต
อ่า
อ่า
มาอยู่นี่ด้วย
ใช่ฮะ
โลกใต้น้ำมัน สวยจริงๆเนาะเรื่อง
Oh yeah,
นี้
I finally got a job.
ที่สุด พี่โอ้เดี๋ยวชุด
I'm the king of the land.
แล้วก็ตากไว้อย่างนี้เลยนะ
Half a billion people
ว้าว
สวยสวยสวยครับพี่
from every known species in the sea
โลกใต้น้ำของ DC นี่คือ
โอ้สวยมาก
ช่วงนั้นนี่คือแบบว่าตอนมาใหม่ๆ นะคือฮือฮามาก
That doesn't mean they all like me. I'm gonna kill Aquaman and destroy everything he
นี่
อันนี้คือตัว ร้าย
holds dear.
ใช่แล้ว Black Aqua
I'm gonna murder his
ใช่
อ๋อเป็น
family
ใช่ใช่
Black Aqua
and burn his kingdom
แล้วเมื่อกี้ใครเหมือนกัน
to ash.
แม่เป็นแม่ของ Aquaman พี่
อ๋อ
ใช่ผู้กำกับโดยเจมส์วาน
เจมส์วาน
คุณภาพอีกแล้ว นี่คือ Black Aqua นะครับ
อ่านึกถึงไอ้ คิวมองเกอร์
I think I met someone today to help us.
<laughs> มีความพี่
เออ
Ooh, you look rough.
เฮ้ย
อันนี้คือ King Orm
อ๋อ King of
Good job, little brother. High five. Do not call me brother.
ใช่ ตัวร้ายภาคแรกนะ
อ่า
I can't believe you let
มาช่วย กันภาคนี้เหรอ
<laughs> ใช่ใช่
this happen. Yeah, well, I hate this job.
DC มันทำสวยนะ
True king builds bridges, right?
เราเป็นโทนแบบสดใสเนาะแบบ
ใช
เออ
สว่างอะ
่
True king builds bridges.
<laughs> อย่างกวน
We need to find Manta.
เข้าธันวา
He's different now. He's stronger than before.
อุ๊ยมีแบบหุ่นยนต์ไซบอร์กอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหรอ
นี่แหละพี่คือ King Aqua
อ๋อก็คือเป็น ชุดเขา
During King Atlan's time, there were 7 kingdoms.
ใช่ แล้วพี่แบ็คอควาพูดผิด
อื
Was curse upon them all.
ม ใช้ตรีศูลสู้
โอ้โหมันเท่จริงๆชุดอย่างเท่เลย
He means to end the bloodline.
หนึ่งราชัน
อืม
I don't know what lies ahead, but we can't leave our children a world without hope.
ว้าว จัดเต็มอยู่นะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
You're not as
ความ
เฮ้ย
bad at this as you think.
ใหญ่
If you lead, the
อุ้ย
ฉากมันสวยว่ะ
Seven Kingdoms will
เนี่ย
แบบมุมกล้องอะไร
follow.
เท่มากว้ายเมื่อกี้
อย่างเงี้ย เฮ้ยแม่กี่ใครอ่ะ
<laughs>
อควาแมนกับอาณาจักรที่สาบสูญเข้าโรงธันวาคมนี้นะครับ
ศูนย์ โหต้องบอกว่าDC หนังกับหนังเรื่องนี้เล่นใหญ่นะ
อืม
โอ้ภาพโคตรดีเลย คือเหมือนกับว่าเจมส์วานเขาบอกว่าเขาอยากจะ reference ของเขาว่าอยากจะให้มันเป็น Star Wars ใต้น้ำ
อ่ามีหน้าละเออมันดูมีความเป็นแบบอวกาศนิด
ใช่
อวกาศเออใช่
นึงเนาะ
ใช่
ใช่
เออ
มันมีความนะ แล้วก็ในเรื่องของตีศูนย์
อืม
ตีศูนย์เขาก็แบบมันจะมีสังเกตว่ามันจะมีความแบบเป็นเลเซอร์เลเซอร์หน่อย
ใช่ใช่
นั่นก็คือ ref
อืม
ใช่ใช่
ที่เขาแบบ
feel แบบ lightsaber อะไรอย่างงี้
อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นไงเออใช่ซึ่งถือว่าเอ้ยแล้วภาพเขาทำถึงนะพูดถึงนะจาก trailer เนี่ยตัวร้ายก็ถือว่าคือตัวร้ายอาจมันจะเก่งกว่าเดิมเป็นเอา
อืม
อืม
ข้อนี่แหละคือภาคที่แล้วก็ที่เราเห็นกันนะมันตึงมือนะแต่ภาคนี้เขาบอกว่ามันน่าจะเกลพลังมันน่าจะพุ่งขึ้น
อืม
น่าสนใจต้องรอดูแล้วก็อยากรู้ด้วย
อืม
Amber Heard เมื่อกี้มีโผล่มานิดนึงเนาะ
เหมือนตอนแรกเขาก็คิดว่าจะเน้น Amber Heard แต่ว่าตอนหลังพอทำไปมาเหมือนเจมส์วันได้มีการปรับเปลี่ยน
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะเห็นเยอะน้อยแค่ไหน อันเนี้ยก็ต้องลองไปดู ระดับความน่าดูผมให้ 5 เลยเพราะว่า DC แต่ว่าพูดถึงเรื่องของภาพรวมเขาก็ทำถึงจริงๆนะสำหรับเรื่องนี้
อืม
อืม
ส่วนตัวนี่ให้ 4.5 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
อืม
คือเอาจริงๆไม่ค่อยถนัดฝั่ง DC เท่าไหร่ แต่ว่านี่รู้สึกว่ามันเป็นฝั่ง DC ที่แบบดูน่าสนใจดูมี mood tone สว่างสว่างปกติก็คือ DC มันจะมีความหม่นนิดนึงเออ
อืม
ใช่ใช่
อันเนี้ยแล้วมันก็เป็นโลกใต้น้ำด้วยมัน
อืม
ใช่
ทำให้เราอยากรู้ว่าแบบเออมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะ
ไม่ให้ห้าเลยเพราะว่าเคยดูภาคที่แล้วแล้วก็แบบว่า
ว้าว
ภาพมันสวยจริงๆแล้วก็คืออยากไปดู artwork เขาแบบ
อืมอืม สวยจริง
artwork ภาคสองมันดูมีอะไรเยอะกว่าภาคแรกเยอะเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าไปดูแล้วก็อยากดูด้วยว่าแอมเบอร์จะออกมาขนาด
อืม รอดูได้เลย
เออรอดูได้เลย
แล้วก็มาร่วมส่งใจกันนะครับว่าเจสันโมโมอาเนี่ยจะได้ไปต่อกับ DC หรือเปล่า เพราะว่ามันมีข่าวออกมาครับว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อหรืออาจจะไปต่อแต่อาจจะ
อืม
re character ใหม่ครับผมอันนี้ก็ต้องไปส่งใจดูกันนะครับกับ
อืม รอดูรอดู
ภาคนี้นะครับ Aquaman 2 Lost the Kingdom Aquaman กับอาณาจักรที่สาบสูญในช่วงธันวาคมนี้อย่าลืมไปเจอกันนะครับ
เย้
ลาโลภดูทุกเรื่อง